วันนี้ผมจะมาสอนกันนะครับ เรื่องทำไม้แว่นทวีคูณโดยใช้หลอดทำนะนั่นก็คือ เรามีหลอดพลาสติกอยู่หนึ่งอัน แล้วเราก็ใช้กรรไกรแหย่เข้าไปในรูของหลอด แล้วก็ตัด ทรงไม้มันได้อย่างนี้ ให้มันแบนอย่างเงี้ย พอเสร็จปุ๊บทำไปหลายๆอันนะครับ แล้วแต่ตามที่คุณจะต้องการครับผมทำได้แค่ 6-7 อันครับ นี่ครับ เสร็จแล้วอันแรกมา ส่วนอันที่สองก็ นี่นะครับอันนั้นอันที่หนึ่งอันที่สอง แล้วกลางอันที่สอง เอาฝั่งไหนก็ได้อันที่หนึ่งอันที่สอง อันที่สอง นี่ขึ้นมา ข้างบนมันจะมีใช่ไหม ตรงนี้ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้ผมตัด โดนเฉยๆนี่แล้วก็ นี่นะ ก็แยงไป แยงไปข้างในนะจะแยงนอก เห็นไหมมันจะเชื่อมมันอย่างนี้ แล้วก็กดลงไปอย่าให้มันออกข้างนอก เห็นไหมแล้วมันก็จะเนียนเนียน จะมีแค่อันเดียว แล้วก็ทำไปอีก ไปเรื่อยๆอ่ะ มายากลนี้ผมไม่ได้ทำตามใครนะครับอันนี้ผมคิดเอง เสร็จแล้วเราจะทำให้ดู โอ้ยไม่จะหมดวะ รอตกอีก นี่ หลายชั้นแล้วหกหลอดแล้ว นี่ที่เจ็ด มากสุดได้เจ็ด มันจะเนียนๆ อ่ะ นี่โชว์ให้เขาดูแบบนี้ไม่มีอะไรไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไร อ่ะให้เขาดูมือเราด้วยไม่มีอะไร อ่ะแล้ว เราทำอย่างนี้ เอาแกะให้มันได้ก่อนให้มันเนียนๆแล้วก็มือปิดแล้วก็เขย่าเขย่า ไปดูข้างหลังเป็นอย่างนี้ เห็นไหม อย่างนี้ให้มันหนึ่งชั้นพอก็ดึงเห็นไหมดึงออกมาปุ๊บมันจะมาเป็นอย่างนี้ นี่เห็นไหมมันจะออกมาอันนึง อันที่สองก็ปิดไปก่อนแล้วก็หาให้เกี่ยวแล้วก็ดึงออกมา แล้วก็ค่อยๆหา ต้องเนียนๆหน่อย แล้วก็ อันที่สองนะอ้าวอันที่สามนี่ อันที่สามอันที่สี่จะตามมา อ้าวเฮ้ย อันที่สี่ อันที่ห้า วุบวุบ อันที่หก หกหรือเจ็ด หกเองเจ็ดเจ็ดเจ็ด นี่นะครับ มายากลง่ายนิดเดียว เดี๋ยว ค่อยไปติดตาม EP 2กันนะครับ จะมีอะไรมาใหม่ ไปดูกันเลยนะครับ และอย่าลืมฝาก กดไลค์ด้วยนะครับ ใส่ก่อน แค่นี้นะครับขอบคุณครับ